English on Tour ร่วม on tour โดย All New Isuzu Mu X อย่าร้องนะจ๊ะลูกแม่โอ้โห นีน่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมาได้2 เดือนกว่าแล้วค่ะ I'm raising my child by myself. I'm raising my child by myself. ฉันเลี้ยงลูกด้วยตัวคนเดียวแต่นี่ดูสิคะค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์
ค่านมค่าผ้าอ้อมค่าหมอค่าโรงพยาบาลค่าลีน่าให้ตายดีกว่า
ตอนรักกันก็ดีดี แต่พอเลิกกันแม้แต่ลูกยังไม่สนใจ มันต้องฟ้องให้หนัก He must be taken to court. He must be taken to court. เขาต้องถูกฟ้องร้อง ใครทำยังไง มันต้องได้อย่างนั้น You get back what you give. You get back what you give. ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว โอ้ลูก ความสนุกสนานวันนี้ขอขอบคุณ All New Isuzu Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ